โอ้ เกจิป่องปัญโยคดิต รั่นฟอดแดดตะเสาแต่วะ
เลียจนเสร็จบอกว่าเผ็ดเพราะเธอกินพริกปุ่นนะ
ร้านปิดแล้วอีหล่ะมือยังมาไหม
นมบูด ไอ้สวยกูบอกมึงจะเตือนแล้วว่าจะเอานมบูดมาขายมึงนี่บ่สนใจผู้บริโภคเลยไอ้ควาย มึงที่หลอกกูบ่ตำหนิอยู่บ่อ้าว บักเสียงมันอยากเห็นมึงมึงคือบอกไปหามันอีดอกเสกมาเถอะไอ้ โอ้ย บักเสียงมันหักมึงมันเซิงมึงพูดเดียวมึงก็บอกไปหามันมาหากูหาจะตายไอ้ มามากูหันหน้ามาสู่มึงมา เฮ้ยบกล้าสัตว์เลย อีเหี้ย